สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะยังคงอยู่ในเรื่องของไหลเหมือนเดิมนะคะ ก็ เรื่องถัดมานะคะหลังจากที่พวกเราเรียนเรื่องแรงพยุงนะคะและก็หลักของอะคิมิดีสนะคะเรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องความตึงผิวและก็ความหนืดนะคะะเรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะ ความตึงผิวนะคะ surface tension นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ นะคะสัญลักษณ์ของความตึงผิวก็คือตัวแกมมานะคะเป็นตัวนี้นะ ตัวแกมมา เป็นปรากฏการณ์นะคะความตึงผิวนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับผิวของของเหลวนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับผิวของของเหลวที่ต้านจากแรงภายนอกนะคะ ซึ่งวัตถุบางชนิดนะคะเขาบอกว่าถ้ามันมีความหนาแน่น ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวนะคะมันจะสามารถลอยอยู่บนผิวของของเหลวได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ การวางคลิปนะคะคลิปหนีบกระดาษไว้บนผิวน้ำนะคะไว้บนผิวน้ำหรือว่า แมลงนะคะที่เกาะอยู่บนผิวน้ำแล้วมันคือคือลอยอยู่บนผิวน้ำได้ค่ะหรือว่าจะเป็นพวกเหรียญพวกแผ่นฟิล์มบางนะคะหรือแม้กระทั่งหยดน้ำอันนี้พวกเราน่าจะเคยเห็นมาบ้างนะคะหยดน้ำที่เกาะ นะคะเกาะอยู่บนผิวของ ใบไม้นะคะหรือบนวัตถุนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นรูปทรงกลม เขาบอกว่าปรากฏการณ์พวกนี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่วัตถุ สามารถลอยอยู่บนผิวของของเหลวนะคะมันเกิดขึ้นจากแรงนะคะแรงระหว่างผิวของของเหลว เกิดขึ้นจากแรงระหว่างผิวของของเหลวนะคะซึ่งมีค่ามากกว่าน้ำหนักของวัตถุ เราก็จะเรียกแรงนี้ว่าแรงตึงผิวนะคะเรียกเขาว่าแรงตึงผิว โอเคนะ ทีนี้ สมการของความตึงผิวนะคะความตึงผิวสัญลักษณ์ของเราก็คือตัวแกมมาเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของความตึงผิวก็คือแกมมาสามารถหาได้จากแรงตึงผิวหรือว่า F ของเรานะคะ ต่อหนึ่งหน่วยความยาว หน่วยความยาวก็คือ L นะคะก็เขียนเป็นสมการได้ว่า แกมมามีค่าเท่ากับ F ส่วน L นะคะและเราสามารถหาขนาดของแรงตึงผิวนี้ได้จากสมการ F เท่ากับแกมมา L F คือขนาดของแรงตึงผิวนะคะ แกมมาคือความตึงผิวมีหน่วยมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะคะแล้วก็ L นะคะคือความยาวของวัตถุที่สัมผัสกับของเหลวกับผิวของของเหลวอะค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือความยาว L ความยาว L เนี้ยจะขึ้นอยู่กับรูปร่างของวัตถุนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า ความยาว L จะเป็นความยาวที่วัตถุสัมผัสกับผิวของของเหลวนะคะ ตรงไหนที่มันสัมผัสตรงนั้นเราจะพิจารณาเป็น L นะคะ ซึ่ง L มันก็จะขึ้นกับรูปร่างของวัตถุ โดยพิจารณาเฉพาะความยาวบริเวณที่ผิววัตถุสัมผัสของของเหลว ซึ่งสามารถแบ่งได้หลายกรณีเลยค่ะทุกคนอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่เป็นเส้นลวดธรรมดานี่แหละ เป็นเส้นลวดธรรมดาวางพาดโค้งลวดรูปตัวยู ถ้ามันวางพาดโค้งลวดรูปตัวยูปกตินะคะ เราก็จะใช้สมการว่า F มีค่าเท่ากับแกมมา L ก็คือสมการปกติเลยเมื่อกี้นะคะ เหมือนด้านบน F เท่ากับแกมมา L นะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ไม่มีอะไรก็คือ แต่ว่ามันจะต้องวางพาดกับโครงลวดรูปตัวยูหรือมีวัตถุชนิดอื่นนะคะ มามาวางพาดเราก็จะสามารถใช้สมการว่า F เท่ากับแกมมา L ได้ กรณีที่สองนะคะ กรณีที่สองจะเป็นกรณีที่เป็นเส้นลวดนะคะ ที่เป็นลวดตรง ถ้ากรณีที่เป็นเส้นลวดตรงนะคะ มันจะมีส่วนที่สัมผัสกับของเหลวทั้งหมดสองด้าน อ่ะ คล้ายๆกับ มองเห็นไหมเนาะ ปากกา มองไม่เห็นเลยเลย ปากกาของครูนะคะ มันก็จะมีส่วนที่สัมผัสกับผิวของของเหลวก็คือส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่างประมาณนี้นะคะ คือเสมือนกับเราซูมวัตถุอะซูมลวด คือลวดจริงๆมันเป็นเส้นเล็กๆ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ อ่ะ พอมันเป็นเส้นเล็ก แต่เวลาที่มันมาสัมผัสกับผิวของของเหลวอ่ะ มันจะมีพื้นที่ ไม่ใช่พื้นที่สิ อ่า ส่วนที่มันสัมผัสกับของเหลวอ่ะ มันจะมีสองส่วนก็คือบริเวณเส้นรอบด้านสองด้าน คือมีสองด้านนะคะ เหมือนกับเราซูมวัตถุอ่ะ ซูมเข้าไปประมาณเนี้ยนะคะ จริงๆมันก็คือเป็นรูปร่างประมาณทรงกระบอก แต่ด้วยความที่พื้นที่หน้าตัดมันเล็กนะคะ เราก็จะไม่เลือกพิจารณา ก็จะมาพิจารณาเฉพาะส่วนที่มันสัมผัสกับผิวของของเหลว ซึ่งมีด้านบนกับด้านล่างเหมือนที่ครูบอกไปนะคะ สมการของเส้นลวดตรงนะคะ หาแรงตึงผิวได้จาก F เท่ากับแกมมาแล้วก็คูณกับ สอง แอล เพราะว่ามันสัมผัสสองด้าน โอเคนะคะ ทีนี้กรณีที่สามนะคะ กรณีที่มันเป็นลวดวงกลม คล้ายๆกับเมื่อกี้ แต่เส้นลวดเอามาดัดเป็นวงกลม คำว่าวงกลมนะคะ คำว่าวงกลมก็คือมีรูตรงกลาง ถูกต้องไหม พอมันมีรูตรงกลางมันก็จะมีเส้นสัมผัสสองด้านเหมือนกันนะคะ เส้นรอบวงนะคะ เส้นรอบวงหรือเส้นรอบรูปวงกลม สามารถหาได้จากสมการอะไรเอ่ย เส้นรอบวงนะคะ หาได้จากสมการสอง พาย r นะคะ พอมันมีเส้นสัมผัสสองเส้นนะคะ มีสองส่วน เราก็เลยแทนค่าสมการเป็น F มีค่าเท่ากับแกมมาสอง จริงๆมันคือแกมมาคูณกับ สอง แอล แบบนี้นะคะ แต่บังเอิญว่า L ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับสอง พาย r เราก็เลยได้สมการว่า F มีค่าเท่ากับแกมมา คูณกับสี่ พาย r อันนี้คือกรณีที่เป็นลวดวงกลมนะคะ ก็คือมีรูตรงกลาง แล้วก็กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีที่เป็นวงกลม แต่เป็นวงกลมที่ทึบ ถ้าเป็นวงกลมทึบนะคะ มันก็จะมีส่วนที่สัมผัสกับของเหลวเพียงด้านเดียว ก็คือเป็นวงกลม แต่ว่ามีแค่เส้นสัมผัสด้านเดียวนะคะ เราก็จะได้สมการว่า F มีค่าเท่ากับ สอง แอล นะคะ โดยที่ L ของเราอ่ะมีค่าเท่ากับสอง พาย r เราก็เลยได้สมการในการหาแรงตึงผิวว่า F มีค่าเท่ากับ แกมมาสอง พาย r นะคะ อันนี้คือตัวอย่างในการ พิจารณาค่า L นะคะ ในลักษณะรูปร่างของวัตถุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่แบบ แต่ในชีตนะคะ ครูไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ครูไม่ได้ใส่แบบฝึกหัดลงไปนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ทำความเข้าใจในส่วนนี้เข้าไปนะคะ จริงๆแบบฝึกหัดในหนังสือก็มีนะคะ พวกเราก็สามารถไปเปิดทบทวนนะคะ หรือว่าฝึกทำ แบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดได้นะคะ จากแหล่งข้อสอบต่างๆมีเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ก็นะคะ ก็จะมีเนื้อหาต่อจากเรื่องนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของแรงตึงผิวนะคะ แต่มาในเรื่องของปรากฏการณ์รูเล็กหรือ capillary effect นะคะ capillary effect ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แรงตึงผิวนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงตึงผิวเหมือนกันนะคะ แต่มันจะมาพิจารณาในเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ ซึ่งมันทำให้ของเหลวมันเกาะกันเป็นหยดน้ำได้นะคะ ซึ่งกรณีที่มันเกาะกันเป็นหยด เราจะเรียกว่าแรงเชื่อมแน่น นะคะ แล้วก็กรณีที่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวกับโมเลกุลของวัตถุ เราก็จะเรียกเขาว่าแรงยึดติดนะคะ แรงเชื่อมแน่นเกิดขึ้นที่ แรงอ่าเขาเรียกว่าอะไร โมเลกุลของของเหลว เฉพาะของของเหลวนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นระหว่างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวกับโมเลกุลของวัตถุ เราจะเรียกเขาว่าแรงยึดติด มีอยู่สองกรณีนะคะ ซึ่งนะคะเมื่อพิจารณาแรงเชื่อมแน่นและก็แรงยึดติด พิจารณายกตัวอย่างเช่นน้ำกับปลอดนะคะ คือให้พวกเรารู้แค่ว่า กรณีที่มันมีแรงเชื่อมแน่นมากกว่าแรงยึดติด นะคะ มันจะมีลักษณะเป็น ผิวน้ำนะคะ ผิวของของเหลวเป็นลักษณะโค้งลง ถ้าแรงเชื่อมแน่นมากกว่าแรงยึดติดจะมีลักษณะโค้งลง แล้วก็ถ้าแรงยึดติดมากกว่าแรงเชื่อมแน่น มันก็จะมีลักษณะเป็นโค้งขึ้นนั่นเองนะคะ มีลักษณะโค้งขึ้นกับโค้งลง ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ก็สำหรับ กรณีที่แรงเชื่อมแน่นมากกว่าแรงยึดติดนะคะ ลักษณะผิวของของเหลวก็จะมีลักษณะเป็นโค้งลง เขายกตัวอย่างเช่นน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำ ผิวของของเหลวก็จะมีลักษณะ โค้งลง แล้วก็ถ้ากรณีที่แรงยึดติดมากกว่าแรงเชื่อมแน่นนะคะ มันก็จะมีลักษณะโค้งขึ้นนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ เวลาที่เราสังเกตผิวของของเหลวมันจะมีอยู่แค่สองลักษณะก็คือไม่โค้งขึ้นก็โค้งลงแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากแรงตึงผิวที่เกี่ยวข้องกับ แรงยึดติดแล้วก็แรงเชื่อมแน่นนะคะ เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วว่าแรงเชื่อมแน่นจะเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลของของเหลว ส่วนแรงยึดติดก็จะเป็นเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลของของเหลวกับโมเลกุลของวัตถุนะคะ ก็คือสามารถบ่งบอกได้ว่าลักษณะสองแบบนี้นะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ แรงเชื่อมแน่นหรือว่าแรงยึดติดมันมากกว่ากันนะคะ ก็จะเกิดเป็นผิวของของเหลวที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่ะ ก็สำหรับปรากฏการณ์รูเล็กนะคะ หรือว่า capillary effect นะคะ ก็จะพบได้ในชีวิตประจำวัน เช่นพวกการส่งผ่านนะคะ ท่อลำเลียงของน้ำที่เป็นต้นพืชนะคะ หรือว่าการเก็บตัวอย่างเลือดโดยใช้หลอด capillary นะคะ หรือจะเป็นการซึมของน้ำผ่านเส้นใยผ้าหรือกระดาษ อันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิป เรื่องของ แรงตึงผิว ความตึงผิวแล้วก็แรงตึงผิวนะคะครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปหน้านะคะก็คือจะเป็นเรื่องของความหนืดนะคะโอเคนะคะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะคะพวกเราก็ อ่ะลืมไปอันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะก็ไปต่อกันที่เรื่องความหนืดนะคะก็จะเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม คลิปนะคะก็จะจบแล้วจริงๆคือ สัปดาห์หน้านะคะพวกเราจะต้องสอบปลายภาคแล้วครูก็พยายามทำคลิปให้พวกเรานะคะเพื่อทบทวนเนื้อหาแล้วก็ ทบทวนเนื้อหาอันที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็อันที่เรายังไม่ได้เรียนนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะให้คุณครูด้วยนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน